สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ชาวช่องปลาทูเบิดทุกผู้ทุกคนทุกบ่อนนะครับ แห่งหนใดนะครับผม มื้อนี้ก็มื้อวันคานนะครับผม นะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ ครึ้มเบิดทีปนะครับ ปกคลุมด้วยเมฆหมอกนะครับ ท้องฟ้าอยู่บนหัวนี่ก็แนมบ่เห็นหยังครับ มืดตึ๊ดตื้อเลยครับเนาะครับ เอ้ย เป็ดไก่เพิ่นก็ดีใจเนาะ ได้อาบน้ำ ต้นก็ต้นบักฮุ่งโซ่ครับ <laughs> ก็บ่แม่นของข้อยนะครับ ฝนตกมาเพื่อสิแห้งสิไค เพื่อสิไปมาสะดวกนะครับ ก็เฮ็ดให้ทางจืดจือนะครับผม ฉะนั้นก็ระมัดระวังเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ค่อยไปค่อยมานะครับผม สิเฮ็ดหยังทำหยังก็ค่อยระมัดระวังนะครับผม ต้นสำสาครับ ดอกบวบๆ นะครับ ก็พร้อมสิออกนะครับ อยู่ตามเทิงหลังคานะครับผม ดอกบวบๆ เขียวนะครับ จั่งใดน้อ ช่างต๋องสิกินไหล งามตั๊วนะครับ ฝนตกครึมๆ นะครับ แดดประกายใส่เป็นคล้ายๆ ออกสีเหลืองๆ อ้อยๆ นะครับ งามนะครับ สี ขอบมกขอบใจหลายๆ เด้อนะครับ ที่เข้ามาทักทายรับชมนะครับผม กับช่องไฟฟ้า ช่างต๋องไฟฟ้าในตำนานนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ให้เป็นสายพี่สายน้องนะครับ ให้เป็นหมู่เป็นกองเป็นน้องเป็นนุ่งนะครับ ในใจเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบมกขอบใจหลายๆ เด้อครับ เสียงนกเป่านะครับผม อืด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 อยู่ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ